เขย่าวงการ T-POP นะคะ กลุ่มบอยแบนด์น้องใหม่เลย หก หนุ่ม SKYLIZE นะคะ จากค่าย เค เอส Gang ค่ะ ก็นำทีมโดยบอสบอส ป่า ปอน หลุย ป๊อป แล้วก็ทอยค่ะ ซึ่งก็มีความฝันอยากจะเป็นศิลปินน่ะนะคะ จากทีมนักเต้นที่เคยไปคว้าแชมป์ระดับโลก แถมยังเคยมีผลงานร่วมกับวง บี ที เอส แล้วก็ ก็อต เซเว่น ด้วยนะคะ ผ่านบทพิสูจน์ความอดทนจนถึงวันนี้ก็ปล่อย Prologue Single ค่ะ กับเพลง SKYLIZE วันนี้นะคะ หนุ่มๆ SKYLIZE ก็เลยมาพูดคุย พร้อมกับแนะนำตัวให้แฟนๆ True Insight ได้รู้จักกับพวกเขามากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะน้อง
สวัสดีครับ We Fly Higher สวัสดีครับพวกเรา
ๆอ่า
SKYLIZE พวกเราเนี่ยรวมตัวกันมารวมๆแล้วก็สองปีแล้วครับผม
อือหือ
คือตอนแรกเนี่ยพวกเราเคยเป็นแดนเซอร์แล้วก็เคยเต้น cover dance เคยไปแข่งมาแบบที่ต่างประเทศเรามีความฝันเราอยากเป็นแบบนักร้องเราอยากเป็นศิลปินครับผมแล้วก็เลยมารวมตัวกัน
เคยร่วมงานกับใครอะไรยังไงคะ
ศิลปินเกาหลีครับวง บี ที เอส ครับ แล้วก็ ก็อต เซเว่น ครับ เป็นอ่าแดนเซอร์ตอนที่เขามาคอนเสิร์ตที่ไทยครับ
วงเราเป็นคอนเซปต์รูปแบบไหนอะไรยังไงคะ
ก็วงคอนเซ็ปต์ของพวกเรานะครับผม
อืม
COMBAT DANCE นะครับผมพวกเราก็จะนำเสนอในเรื่องของท่าทางการเต้นที่แบบพร้อมเพรียงแข็งแรงแล้วก็ดุดันครับผมแล้วก็จะผลิตแนวเต้นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆรวมถึงคอนเซ็ปต์วงของพวกเรานะครับผมก็คือ SKYLIZE นะครับผมก็คือตามชื่อเลยเป็นสภาพอากาศซึ่งพวกเราทั้งหกคนเนี่ยก็จะเปรียบเหมือนสภาพอากาศที่แตกต่างกันแต่สุดท้ายแล้วพวกเราก็ยังอยู่ร่วมกัน
กับเพลงล่าสุดที่เพิ่งปล่อยไปเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ครับผมเพลง Prologue ซิงเกิลแรกของเรานะครับ ชื่อว่าเพลง Skylight นะครับผม
มีหนึ่งในสมาชิกใช่ไหมคะเป็นโปรดิวเซอร์ในเพลงนี้ด้วย
เป็นเพลงเหมือนแบบผมนึกถึง member ทั้งห้าคนเนี่ยครับแบบว่าอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเรา
อือหือ
แล้วก็อยากจะแบบให้คนที่มีความฝันทุกคนครับที่แบบยังไม่ได้ลงมือทำให้พวกเราเนี่ยแล้วก็เพลงพวกเราเนี่ยเป็นกำลังใจให้พวกเขาได้แบบทำความฝันให้สำเร็จ
กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยนะปล่อยไปไม่นานเนาะแฟนๆเป็นยังไงบ้างคะมีมาคอมเมนต์เราได้ไปอ่านคอมเมนต์นั้นบ้างไหมเอ่ย
ภูมิใจนะครับที่แบบว่าเฮ้ยเราได้ทำตรงนี้แล้วคือพวกเรามีความฝันอ่าอยากไปแบบว่าได้มีโอกาสได้แสดงบนเวทีแบบระดับโลกก็ตอนนี้ก็มีแฟนๆเข้ามา
อือหือ
support มากขึ้นครับผมมีทั้งแบบในประเทศไทยใช่ไหมครับแล้วก็มีทั้งส่วนของต่างประเทศครับผม
อืม
แต่จะเป็นทางด้านของลาตินมากกว่าจะเป็นแบบบราซิลหรือว่าประเทศทางอเมริกาใต้ครับผมแล้วก็อีกแบบหลายๆที่
อือหือ มีอะไรอยากฝากบอกแฟนๆทั้งไทยและเทศไหมคะ
ฝากพวกเราด้วยนะครับวง SKYLIZE นะครับ พวกเราจะทำผลงานดีๆออกมาเรื่อยๆเลยนะครับ
อือหือ
เห็นการพัฒนาการของเราไปเรื่อยๆ เพราะว่าเราก็จะไม่หยุดจะไม่ท้อในการทำตรงนี้
อือหือ วันนี้ขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณ
สวัสดี
ค่
ครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight เอช ดี เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fan page ของ True Insight เอช ดี และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ